กราบนมัสการท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ เอ่อ จริงๆโยมก็ส่งการบ้านให้ท่านอาจารย์อยู่เป็นช่วงๆอะเจ้าค่ะ ทีนี้โยมอยากจะกราบเรียนถามท่านอาจารย์ว่า เอ่อ ทำไมตอนหลังๆเนี่ย โยมคือคือรู้สึกว่า มันเหมือนไม่ได้ปฏิบัติธรรมมาท่านอาจารย์ มันเหมือนกับว่า คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนจะแบบว่าฝึกฝนฝึกฝนทุกวันใช่ไหมเจ้าคะแล้วก็ ฝึกฝนมีสติสัมปชัญญะอยู่กับ มีสติปัญญาอยู่กับว่าเออรู้รู้รู้จักสังขาร รู้เท่าทัน แต่มาหลังหลังๆเนี่ยมัน มันเหมือนกับ บางทีมันก็ปรากฏอะไรขึ้นมาให้เรารับรู้ว่า เนี่ยเป็นธรรมอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นธรรมอ่ะ มันจะมีอาการแบบเนี้ยเข้ามาบ่อยๆช่วงหลังๆ แม้กระทั่ง โยมควรจะพูดดีไหมว่าแม้กระทั่งในความฝันอ่ะเจ้าค่ะ ที่มันเหมือนกับ อันนี้โยมควรจะพูดออกไมค์ดีหรือเปล่าเจ้าค่ะมันเหมือนเป็นนิมิตอ่ะ
ก็ได้ไปแล้วล่ะโยมพูดได้
คือ คือ คืออย่างเมื่อคืนเนี่ย มันมีความฝันขึ้นมาเนี่ย มันเหมือนกับว่า เหมือนเห็นรูปท่านอาจารย์มั่น องค์โต ใช่ไหมเจ้าคะ แล้วก็ แล้ว มันมี เหมือนเป็นดวงจิตอะ ซึ่งในในความฝันเนี่ย ก็รู้ว่าเนี่ยอันเนี้ยเรา ไอเนี้ยคือจิตจิตที่อยู่ในในตัวขันธ์ห้าเนี่ย แล้วมัน อันนั้นมันก็ไหลเข้าไปเหมือนกับมันบินเข้าไปในในองค์หลวงปู่มั่นอะ บินหายวับเข้าไปในนั้นเลย มันก็จะมีอะไรแบบเนี้ยที่ที่หมายความว่าจะจะรู้สึกสัมผัสได้อยู่ตลอดเลยท่านอาจารย์ มันจะมารูปแปลกๆอ่ะอย่างที่โยมส่งกันบ้านท่านอาจารย์ล่าสุด โยมคือคือเราก็ไม่คิดว่า โอ้โหความศรัทธานี่ มันมีอานุภาพมากเลยอ่ะ มีอานุภาพมากเลยแล้วก็ หลังๆเนี่ยโยมเข้าใจในธรรมที่ท่านอาจารย์ อธิบายทุกช็อตทุกช็อตให้กับ ลูกยิ่งรับธรรมใจยิ่งรับธรรมความศรัทธามันก็ยิ่งเพิ่ม มันก็ยิ่งเพิ่มพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกทุกท่าน ตั้งแต่ท่านอาจารย์ใหญ่หลวงปู่มั่นจนกระทั่ง ท่านพระอาจารย์หลวงตาท่านเอง ทุกอย่างมัน ความศรัทธามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น บางทีเหมือนกับปิติมันล้นเยอะจน บางวันนี่ มันไม่อยากทานข้าวอ่ะท่านอาจารย์แต่มันก็ต้องบังคับให้กินอ่ะเพราะมันเดี๋ยวนี้ จะกินแค่วันละมื้อเองเพราะมันมันกินมากกว่านั้นมันกินไม่ได้แล้วอ่ะเจ้าค่ะ เหมือนข้างในมันมันเต็มตื้นอะไรของมันอยู่สักอย่างแล้วมันก็ มันเป็นความรู้สึกที่มันมันพูดค่อนข้างยาก มันอึกอึกอักอักอะไรเหมือน บางครั้งมันเหมือนกับว่า รู้สึกเหมือนจะเป็นไข้อย่างเงี้ยว่าเอ๊ะเราจะติดโควิดมาหรือเปล่าไปซื้อของมาอะไรแต่เอาเข้าจริงพอเรานึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยหรือถึงท่านอาจารย์เนี่ย ทุกอย่างมันก็มันก็เลือนหายไปอย่างรวดเร็วเลย ก็ไม่ค่อยเข้าใจอะเจ้าค่ะคือหมายความว่าเอ๊ะมันอาการมันมันแปลกๆอะ โยมก็ไม่รู้จะพูดยังไง เลยอยากขอความเมตตาท่านอาจารย์เมตตาชี้แนะ ไอ้สภาวะจิตที่อยู่ข้างในนิดนึงนะเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้า
ก็แล้วล่ะมันมันมันหายแล้วก็แล้วไป ไม่ไม่รู้จะให้ผลยังไงคือมันความศักดิ์สิทธิ์เกิดจากศรัทธาก็แล้วกันมันหายแล้วก็หาย เป็นอะไรก็ ศรัทธาพลังลมปราณในฐานจิตความศรัทธาความคิดถึงกันระลึกถึงกัน มันก็มีอำนาจมีอานุภาพขึ้นมา ก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆภัยพยานอันตรายต่างมันก็ หายไป มันจะแพ้อย่างเดียวแค่กรรม ถ้าไม่มีกรรมมาตัดรอนก็ไม่เป็นไร ก็ก็จะช่วยได้ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆได้ เขาก็ไปใช้สารพัดใช้ค้าขายใช้ ทำมาหากินตามที่ชอบ อันนี้ มันสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเราไอ้เรื่องของศรัทธาของศรัทธาแน่นอนแต่เรื่องหมายถึงการปฏิบัติธรรมนะ เรื่องความจะพ้นทุกข์ก็ต้อง ก็ต้องเห็นว่าสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจ คือต้องเข้าใจเรื่องเรื่องไอ้ไอ้ใบ้กับไอ้บ้า เขาเข้าใจเนาะโยมเข้าใจเรื่องมันต้องชัดเจนที่ใจจริงไม่ใช่แค่จำนะ คือทุกปัจจุบันเนี่ยมันต้องรู้ว่าอาการของจิตมันเปรียบเหมือนเป็นบ้ามันเป็นไอ้ สังขารปรุงแต่งแล้วมีตัวเราเข้าไปยึดถือมันก็จะเป็นบ้า อ่าส่วนในใจแท้ใจบริสุทธิ์ใจเดิมเนี่ยมันมันธรรมชาติที่มันปรุงไม่ได้เรียกว่าเป็นไอ้ใบ้ เออทุกปัจจุบันไอ้ใบ้กับไอ้บ้ามันจะอยู่ด้วยกัน มันจะมันจะเป็นธรรมชาติที่ต้องอยู่ด้วยกันเหมือนกับฟ้าแลบท้องฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติที่คู่กับท้องฟ้าที่เปรียบเหมือนเป็นใจ ส่วนสังขารปรุงแต่งเหมือนกับว่าฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าดังนั้นเนี่ย ตราบใดที่ยังมีมีท้องฟ้ามีธรรมชาติมีจักรวาลเนี่ยไอ้ฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าก็คงอยู่ในธรรมชาติในจักรวาลนี่แหละมันของคู่กัน แต่มันฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าเปรียบเหมือนสังขารปรุงแต่งในใจเราใจเปรียบเหมือนท้องฟ้าหรืออวกาศที่ว่างเปล่ามันไม่มันไม่ดูดติดกันและไม่ผลักกัน มันไม่ดูดติดกันแล้วมันไม่ผลักกัน ดังนั้นน่ะใจแท้ใจเดิมมันเหมือนกับเป็นท้องฟ้าเป็นอวกาศที่ว่างเปล่าไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีผู้ไปดูไปรู้ไปละไปปล่อยวางอะไรอ่ะมันไม่ไปดูดอะไรไม่ไปผลักอะไรมันถ้าไม่ดูดไม่ผลักไม่ติดรักไม่ติดชัง เพราะมันรู้อะไรมันก็รู้ว่าใจเป็นใจคือเป็นใบ้เป็นใจที่เป็นเป็นธรรมชาติที่ปรุงแต่งไม่ได้ส่วนที่ปรุงแต่งได้ก็เป็นเหมือนเป็นบ้าเหมือนกับเป็นไอ้บ้าหรืออีบ้ามันก็เป็นบ้ามันไปตามเรื่องตามราวแต่ก็มันต้องอยู่ด้วยกันในธรรมชาติเหมือนกับฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่าซึ่งเป็นสังขารปรุงแต่ง ก็ต้องอยู่ในธรรมชาติของจักรวาลหรือท้องฟ้าที่ไม่ปรุงแต่งมันต้องเป็นของคู่กันถ้าตราบใดเห็นแต่ใจที่ว่างเปล่าไม่เห็นสังขารเกิดดับในความว่างเปล่าแล้วก็ผู้ยึดถือไม่มีอันนั้นน่ะหลงแล้ว เช่นเห็นไปเห็นแต่ความว่างความนิ่งความเฉยอย่างเดียวไม่เห็นไอ้บ้าไอ้บ้าหรืออีบ้าพูดไม่หยุดและผู้ยึดถือไอ้บ้าอีบ้าไม่มีหรือจะพ้นทุกข์แต่นี่ไม่เห็นไอ้บ้าอีบ้าแล้วก็ไม่มีไม่รู้แจ้งแก่ใจว่าสิ้นยึดถือไอ้บ้าอีบ้าแต่ไปจับตรงความว่างความเบาความสบายอย่างเดียวว่านิพพานอันเนี้ยหลงขาดเลย หลงยึดถือและทุกข์มากเลยอันเนี้ยแล้วจะมีโรคภูมิแพ้โรคอะไรตามมาอีกเยอะ จำไว้เลยว่าทุกปัจจุบันเนี่ย ถ้ามัน เห็นแต่จิตนิ่งจิตเฉยจิตว่างจิตเบาจิตสบายจิตสงบ ไม่เห็นไอ้บ้าอีบ้าในในความนิ่งความเฉยความเบาความสงบอันนั้นน่ะหลงทางแล้วหลงทางผิดทางแล้วเท่ากับยึดถือแล้ว ยึดถือความนิ่งความเฉยความเบาความว่างความสงบความสว่างความไม่มีอะไรอันนั้นเท่ากับยึดถือแล้ว แต่ถ้า เออมันมันไม่มีมันมันว่างมันเบามันมันโปร่งมันว่างมันไม่มีอะไรไม่มีอะไรปรากฏแต่ในความปรากฏมันมีไอ้บ้าอีบ้าพูดไม่หยุด แต่ผู้ยึดถือไอ้บ้าอีบ้าไม่มี มันจึงนิพพานจึงพ้นทุกข์เพราะว่าไม่มีผู้ไปรองรับไอ้บ้าอีบ้าจึงพ้นทุกข์เพราะไอ้บ้าอีบ้าเนี่ยมันคือ วิญญาณขันธ์ที่ทำงานร่วมกับเจตสิกเวทนาสัญญาสังขารมันทำงานอยู่ในร่างกายเรานี่แน่มันเลยมีไอ้ไอ้บ้าอีบ้าแท้จริงเนี่ยมันก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เองขันธ์ห้านี่เองแต่พอไม่มีผู้ไปยึดถือไอ้บ้าอีบ้าเนี่ย มันก็เลยสิ้นอุปทานขันธ์ห้า หรือสิ้นอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง เนี่ยมันก็เลยสิ้นปฏิจจสมุปบาทเหลือแต่อาการของขันธ์ห้าผู้ยึดถือไม่มี ดังนั้นเนี่ยถ้าไปเห็นแต่ ใจนิ่งใจเฉยใจสงบใจว่างใจเบาใจสบายใจสะอาดใจใจสว่าง แต่ไม่เห็นว่าในความนิ่งความเฉยความว่างความสว่างความเบาความสะอาดความบริสุทธิ์แล้วไม่มีไอ้บ้าอีบ้าคือไม่มีอาการของขันธ์ห้าอันนั้นน่ะผิดทางแล้ว เพราะว่าต่อให้นิ่งให้เฉยให้ว่างให้เบาให้นิพพานแล้วด้วยซ้ำไป อาการของขันธ์ห้ายังไม่ตายมันยังมีอยู่ ไอ้การอาการของขันธ์ห้ามันเหมือนกับว่า ไอ้บ้าอีบ้าก็คือตัวเราเนี่ยพูดไม่หยุดบ่นไม่หยุดพูดอยู่คนเดียวในใจ แต่เมื่อสิ้นยึดถือซะแล้วเนี่ยมันก็พูดบ่นไปแต่มันไม่พูดบ่นโดยความไม่ยึดถือ แต่มันก็งงงงงงงอะไรมันไม่รู้อยู่ในใจเนี่ยแต่มัน มันก็พูดบ่นไปมันก็พูดอยู่คนเดียวแต่มันมันพูดโดยไม่มีผู้ยึดถือ แต่ถ้ามัน มันมีอุปทานขันธ์ห้าอยู่เนี่ยมันต้องพูดบ่นด้วยทั้งมีตัวเราไปยึดถือมันด้วย มันมันต่างกัน แม้แต่นิพพานแล้วเนี่ยไอ้ผู้พูดผู้บ่นเนี่ยมันยังมีอยู่แต่ ไม่มีตัวเราไปยึดถือว่าไอ้ผู้พูดผู้บ่นเนี่ยเป็นตัวเราหรือตัวเราเป็นผู้พูดผู้บ่นในใจอยู่คนเดียว มันมีแต่อกิริยาการพูดบ่นแสดงกิริยาการแต่ผู้ยึดถือไม่มีนั่นจึงนิพพาน นั่นเรียกว่าสิ้นอุปทานขันธ์ห้าเนี่ยสิ้นอุปทานขันธ์ห้าเข้าใจไหม ไอ้ตรงนี้ต้องชัดเจน
ท่านอาจารย์เจ้าค่ะโยมเข้าใจท่านอาจารย์ค่ะ เอ่อที่ท่านอาจารย์เคยพูดเรื่องยถาภูตญาณทัศนะเนี่ยคือประตูก้าวข้ามสู่พระนิพพานเนี่ยจริงๆแล้วอันเนี้ยมันคือคือการรู้เท่าทันมีปัญญารู้เท่าทันปล่อยวางทุกขณะจิตทุกปัจจุบันขณะ คือเหมือนกับว่าถ้า คือเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยโยมไปเข้าใจผิด ด้วยความที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยไปเคยไปคิดว่ายถาภูตญาณทัศนะเนี่ยเป็นประตูก้าวข้ามสู่พระนิพพานคือเหมือนเปิดประตูเข้าไปแล้วก็ เดินเข้าไป อะไรอย่างเงี้ยนะเจ้าค่ะแต่ หลังๆเนี่ยยกเข้าใจแล้วแล้วเจ้าค่ะที่ท่านอาจารย์พูดเรื่องยถาภูตญาณทัศนะหมายความว่าทุกปัจจุบันขณะมีสติสมาธิปัญญาไม่หลงไปกับสังขารเนี่ย มันก็คือยถาภูตญาณทัศนะ ตลอดเวลาใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะ
คือคือไม่หลงไปโดยที่ไม่มีผู้มารักษาความไม่หลงนะ
เจ้าค่ะอ๋อเจ้าค่ะค่ะกราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
อ่า ว่าไงคุณอื่นว่าไง อ่ามอสซี่มีอะไรไหมอ่าว่าไง
ไม่มีเจ้าค่ะหลวงตา
ชัดเจนไหมที่วันนี้วันนี้ชัดเจนไหม
ชัดเจนเจ้า
ที่พูดทั้งหมด
เข้าใจเจ้าค่ะ
ก่อนหลวงตากลับมา มาถึงวันนี้ แล้วก็ ก่อนฟังธรรมในวันนี้และหลังจากฟังธรรมเสร็จแล้วในวันนี้ ก่อนเนี่ยก่อนหลวงตากลับมาไม่อยู่หลายวัน จนมาถึงวันนี้และก่อนฟังธรรมวันนี้และจนถึง หลังจากฟังธรรมเสร็จในวันนี้เป็นยังไงบ้าง ไหนลองอธิบายดิ อธิบายธรรมที่เกิดขึ้นในใจปรากฏในใจแตกต่างกันอย่างไร
มันเหมือนกับว่า ตอนที่ก่อนที่หลวงตาจะกลับนะคะ มันเหมือนกับมันเห็น สังขารในใจอะค่ะที่มันเป็น ที่มันเป็นกิเลสอะค่ะหลวงตา เหมือนเมื่อก่อนเนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่อง เรื่องอะไรบางอย่างที่มันยึดอยู่ในใจแล้วเราไม่เห็นอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่มันโผล่ขึ้นมา มันก็จะมี อัตตาตัวตนน่ะ เข้าไปหลงยึดแล้วพยายามจะจัดการให้มัน เป็นอย่างที่เราต้องการ แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งหนูเดินจงกรมอะค่ะ ก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันขึ้นมาแล้วปรากฏว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องเดิมที่ขึ้นมา แล้วมันก็ไปเอะอะอุอีกับมัน เราก็ รู้สึก รู้สึกสะดุดกับสิ่งนี้แล้วเราก็เลยเหมือนกับ เข้าไปพิจารณาว่า ทำไมพอมันเป็นเรื่องเนี้ยมันจะต้องมีอะไรกับมันสักอย่าง ก็เลยรู้สึกว่าแต่ก่อนไม่เคยเห็นแล้วก็จัดการ แต่พอมันได้เห็นน่ะก็เลยเหมือนกับ ถามมันนะคะว่าเป็นเพราะอะไร ก็เพราะว่าลึกๆแล้วอ่ะเรายังยึดถือแล้วก็ให้ค่ากับสิ่งสิ่งนั้นอยู่คือมันไม่ได้เห็นตามความเป็นจริงอย่างที่เมื่อกี้พี่น้ำพึ่งพูดเรื่องยถาภูตญาณทัศนะค่ะก็คือรู้เห็นความจริงตามความเป็นจริงณโมเมนต์นั้นพอ พอมันเห็นว่ามันก็เป็นแค่เพียงสิ่งหนึ่งที่ มัน ผุดขึ้นมามันก็คือสังขารตัวหนึ่งเหมือนที่หลวงตาพยายามจะชี้ ชี้ให้หนูเห็นไอ้เรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆเนี่ยค่ะ แต่หนูก็ไม่เคยเห็นเห็นเห็นตามที่หลวงตาบอก แต่มันไปทำพฤติกรรมตรงกันข้ามคือปฏิบัติกลับด้าน พอหลวงตาชี้พอไม่เห็นก็มี กิเลสตัณหาอุปาทานนะคะความดิ้นรนพยายามที่จะจัดการให้มันไม่มี พอเข้าใจผิดว่าถ้ามันไม่มีเนี่ยสุดท้ายแล้วจะมีผู้ได้ผลประโยชน์จากตรงนั้นก็คือมีตัวเราตั้งไว้เพื่อจะไปเอานิพพาน มันก็เลยทำพฤติกรรมอย่างเงี้ยเรื่อยๆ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 เพราะมันไม่ได้เห็นสังขารตัวเนี้ยตามความเป็นจริงด้วยปัญญาของมันเอง จนวันนั้นที่เห็นนะคะมันก็ยอมรับได้ว่า มันก็เป็นสังขารตัวหนึ่งที่ไม่เคยเห็นนี่ พอได้เห็น ก็ไม่ก็มันก็ไม่ต้องมีใครที่จะต้องไปทำให้มันมีหรือไม่มีหรือหมดไปหรือไม่หมดไปมันจะมีหรือไม่มีหรือจะหมดไปหรือจะยังไงอ่ะ เขามีหน้าที่เกิดระดับของเขาอยู่แล้วณโมเมนต์นั้นมันเข้าใจแบบนั้น แล้ว ก็ทบทวนตัวเองว่า เรามาบวชเพื่ออะไร มันเหมือนกับมันได้คำตอบลึกๆแล้วว่าจริงๆอ่ะเราพยายามหนีทุกข์ เราพยายาม หนีโลก แล้วมายึดธรรม มันก็เลยมีตัวเรา พยายามทำทุกอย่าง เพื่อที่ตัวเราเนี่ย จะพ้นจากทุกข์ แล้วก็นิพพาน แต่พอมันยอมรับความจริงได้ ทุกข์ก็คือทุกข์ เหมือนที่หลวงตาแนะนำพี่ผู้ชายว่าทุกข์มันก็เป็นแค่ อนิจจังทุกขังอนัตตาคือมันมันไม่เที่ยงแล้วมันก็เป็นสังขารตัวหนึ่งที่เกิดดับ ก็เลยรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราพยายามจะ เลือกอะค่ะ เลือกเอาแต่สิ่งที่ดีๆแล้วก็พยายามผลักไสสิ่งที่ไม่ดี พอเรากลัวว่าเราอะจะทุกข์ มันมีอัตตาตัวเราอะเป็นที่ตั้งตลอดในทุกๆพฤติกรรม เหมือนมันหลอกตัวเองมาตลอดว่ารู้ว่าเข้าใจแต่จริงๆแล้วมันไม่เห็น เป็นที่ตั้ง แต่ลึกๆแล้วอ่ะ ในใจลึกๆอ่ะยึดนู่นยึดนี่ยึดนั่นอ่ะ มันไม่เคยมองมันไม่เคยเข้าไปสำรวจตรวจสอบดูเลย ว่ามันมีแบบ สิ่งเล็กๆน้อยๆ ที่มันยึดอยู่หลายอย่าง แล้วมันก็มีกิเลสมาชักชวน ให้เราอยากทำโน่นอยากทำนี่ตอนที่หลวงตาไม่อยู่ ก็ปล่อยให้มันขึ้นมาเลยค่ะหลวงตา ก็มีหลงหลงไปทำตามมันด้วย แล้วก็กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็กลับมาตั้งต้นใหม่มันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะบางทีก็เห็นบางทีก็หลงเข้าไปเป็น แต่ถ้าให้เทียบถึงพฤติกรรมที่เป็นรูปแบบภายนอกอะ ในการหยุดกระทำเพื่อที่จะได้อะไรบางอย่างอะ ตรงนี้มันก็ลดลงไปมากมันเป็นลักษณะของความเพียรภายในใจที่หลวงตาบอกว่าไอ้ที่ไม่พักเนี่ยมันคือการไม่พักสติปัญญาที่จะ รู้เห็น สัจธรรมความจริงในทุกๆปัจจุบันขณะ ส่วนไม่เพียรเนี่ยมันเป็นการไม่เพียรเอาตัวเราไปกระทำเพื่อที่จะให้ได้อะไรให้เป็นอะไร เพื่อที่จะไปถึงอะไร จากตอนแรกที่มันเข้าใจผิดกับด้านตอนนี้ก็ เริ่มทำความเข้าใจให้ถูกต้อง แล้วไอ้ตัว ไอ้บ้าค่ะ ที่แต่ก่อนเราอ่ะพอเราติดอยู่กับอารมณ์ที่มันว่างโล่งโปร่งเบาสบายเราก็จะไม่เห็นว่ามันมีตัวความคิดข้างในลึกๆที่มันพูดอยู่ตลอดเวลา มันก็ พูดขึ้นมาให้เห็นเนี่ยค่ะ บางทีมันว่างมากมันก็พูดขึ้นมา นี่เราแช่หรือเปล่านี่เรานั่นหรือเปล่ามันมีไอ้เราเราเราตรงเนี้ยค่ะที่มันพูดขึ้นมา ไม่ได้เดินจงกรมอย่างเงี้ยได้เหรออะไรอย่างเงี้ยคือมันพยายามจะพูดชักชวนประมาณเนี้ยค่ะ เรา ก็เห็นไอ้เราตัวเนี้ยในปัจจุบัน มันก็เหมือนกับมันก็มีความเพียรตรงเนี้ย ก็ดูดูดูในปัจจุบันอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่หลวงตาไม่อยู่ แล้วพอหลวงตากลับมา ถามว่าเข้าใจอะไรมากขึ้นไหม ความรู้ความเข้าใจในหัวคือมันมันเต็มเต็มจนล้นนะคะไม่รู้จะเข้าใจอะไรแล้ว แต่มันก็มีตัวที่พยายามจะดิ้นรนว่า เรายัง ไม่รู้อะไร เรายังต้องรู้อะไรมากไปกว่อนนี้เรายังต้องรู้ละปล่อยวางอะไรซึ่งมันก็เป็น สังขารที่มันผุดขึ้นมาให้เห็น แบบนี้ค่ะหลวงตา แล้วก็ได้กัลยาณมิตร แม่แม่แม่ชีทุกท่านคอยแบบ คอย คอยให้กำลังใจคอยเตือนสติคอยบอกว่าเออปัจจุบันขณะนะมันอย่างนี้นะมันอย่างนั้นนะก็ ก็เรียนรู้ไปในประสบการณ์ของตัวเองอะค่ะแล้วก็เรียนรู้จากทุกๆคน ถ้าถามว่าตอนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมหรือได้อะไรบ้าง หนูก็พูดไม่ถูกเหมือนกันนะคะหลวงตา
สุดท้ายไม่เหลืออะไรหรอก ไม่เหลืออะไรที่ยึดถือไว้เลยไม่เอาอะไร ไม่ปรารถนาจะไปเอาอะไรไปได้อะไรไปเป็นอะไร ไม่ยึดถืออะไรไม่กังวลกับอะไร ไม่กังวลว่าจะเป็นจะตายไม่กังวลว่าจะเป็นยังไง นั่นแหละคือความไม่ยึดถืออะไรไม่มีผู้ยึดถืออะไร เมื่อสิ้นความยึดถือสิ้นความกังวล ใจมันก็สงบว่างเปล่า เป็นความสงบว่างเปล่าไม่มีแม้แต่ตัวจิตตัวใจไม่มีตัวตนไม่มีรูปลักษณ์ใดๆมันก็มีแต่เหลือแต่ความไม่มี ไม่มีอะไรปรากฏเลย ถ้าไม่มีอะไรเลยส่วนขันธ์ห้าก็ยังดำเนินชีวิตต่อไป ตาม ครรลองของชีวิตโดยชอบธรรม โดยรู้แก่ใจว่า หมดสิ้นแล้วไม่เหลืออะไรที่ยึดถือไว้ ไม่มีอะไรที่จะปรารถนาจะไปเอาอะไรไปได้อะไรไปเป็นอะไร แต่ชีวิต ขันธ์ห้าเนี่ย ก็ต้องดำเนินไปตามครรลองโดยชอบธรรม มีแค่นี้เนี่ย จนกว่าจะสิ้น สิ้น กรรมเก่า คือขันธ์ห้าเนี่ยมันเกิดมาจากกรรมเก่า มันเป็นวิบากขันธ์ ดับไป นั่นแหละมันก็เหลือแต่ความไม่มีอะไร มันก็รู้แจ้งแก่ใจว่าบัดเนี้ย มันไม่ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่มีตัวตนของผู้ยึดถืออะไร ไม่มีอะไรให้ยึดถือและไม่มีตัวตน ไปยึดถืออะไร ไม่ใช่ว่า มีตัวตนไม่ยึดถือแต่ไม่มีตัวตนไปยึดถืออะไร ความไม่ยึดถือก็ไม่มีตัวตนไปยึดถือความไม่ยึดถือ ไม่มีตัวตนทั้ง ไปยึดถือและไม่มีตัวตน ไปยึดถือความไม่ยึดถือ แต่ความไม่มีอะไร ในความไม่มีอะไรก็ไม่มีตัวเรา ไม่มีของของเรา รู้แจ้งแก่ใจว่า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลย ที่ยึดถือไว้ ไม่มีผู้ยึดถือใจมันก็สงบว่างเปล่า จากความปรุงแต่งความทุกข์ความเดือดร้อนใดๆ ส่วนขันธ์ห้ายังไม่ตายมันเป็นวิบากขันธ์สุดท้าย ก็ปล่อยมันทำงานไป โดยชอบธรรมแล้วก็ดับไปเมื่อถึงเวลาอันควร ก็แค่นั้นเอง
กราบขอบพระคุณในความเมตตาของหลวงตาเจ้าค่ะ
สาธุ หมอนุจิงจะพูดอะไรอีกไหม ก่อนที่จะปิดจบ วันนี้
เจ้าค่ะหลวงตา ก็ สุดท้ายมันมันก็ไม่รู้ที่จะพูดอะไรเจ้าค่ะหลวงตา แค่ว่าแบบเออรู้ มันรู้สึกว่าแบบ คือทุกอย่างในโลกนี้มันเหมือนกับ มันเป็น เปลวไฟที่ว่างเปล่านะเจ้าค่ะหลวงตา เหมือนกับมัน ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่มันก็ปรากฏขึ้นมาในขณะหนึ่ง แล้วก็ มันเหมือนจะร้อนมันสว่างมันเหมือนจะมี แต่ท้ายที่สุดพอมันหายไป มันก็คือไม่มีอะไรเลยเจ้าค่ะหลวงตา ซึ่งมัน มันเป็นเปลวไฟที่ว่างเปล่าจริงๆ ก่อนหน้านี้ลูกคิดว่า มันมีหลายสิ่งที่มีความหมาย แต่ว่าท้ายที่สุดถ้าเกิดสมมติว่าแบบ ดับไป ในวันนี้วันพรุ่งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยคิดว่าแบบ เออมันมีมันได้มันเป็นอะไรอ่ะ มันก็คือไม่มีเลยเจ้าค่ะ แล้ว มันก็ไม่มีที่ไปด้วยเจ้าค่ะหลวงตา เพราะว่ามัน มันไม่รู้จะไปไหน หรือไม่รู้จะ เป็นยังไงมันก็ มันก็แค่สรรพสิ่งมันดับไปเท่านั้นเองเจ้าค่ะ
ดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วเอวังก็มีด้วยประการฉนี้